สวัสดีครับ ตอนเช้าๆ โอ้ บ่ทันอาบน้ำอยู่ หน้าก็ยังไม่ล้าง ล้างแล้วล่ะ เลยไม่อาบน้ำ วันนี้ก็มาทำกับข้าวก่อนนะครับ หุงหาอาหารก่อน วันนี้ก็มีกับข้าวเด้อครับเด้อ นี่ วันนี้สิส่ายข้าวครับ นี่ นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วล่ะ ข้าวสุกแล้ว ข้าวเหนียวสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการส่ายข้าวครับ ใส่กระติบข้าวครับ ส่ายข้าว รอข้าวสุกจักหน่อยครับ ข้าวเหนียวสุกแล้วครับ อันนี้ สุกแล้วครับ ข้าว ได้เวลาแล้วครับ เตรียมตัว นี่คืออุปกรณ์ในการส่ายข้าวนะครับ แต่ก่อนเขาก็ใส่กระด้งเด้อ ใส่กระด้งกับอันโบมมันเถาะไป แต่ว่ายุคนี้เขาก็บ่มีโบมครับ บ่มีกระด้ง ก็ใส่ผ้าถาดนี่แหละครับ ใส่ครับ ผ้าถาดเฮานี่ เอาน้ำลูบก่อนเด้อ ขั้นตอนแรกก็ต้องเอาน้ำลูบก่อน เอาน้ำลูบ เพราะว่าลูบเพื่อหยังมันเถาะว่า ลูบเพื่อว่าบ่ให้ข้าวมันติดกะละมัง หรือติดโบม ติดกระด้งเฮานี่แหละ อันนี้ต้องเอาน้ำลูบก่อนนะ อุปกรณ์นี่ก็มีกระติบข้าวนะครับ นี่ใส่มาหลายปีแล้ว มีใบกล้วยฮองเด้ ใบตองกล้วยฮองเพราะหยัง เพราะว่ามันขาด มันขาดก็ต้องเอาใบกล้วยฮองไว้ครับ นี่ใส่ข้าว เป็นภูมิปัญญาของชาวอีสานนะครับ ใส่ได้เดี๋ยวมื้อหนึ่งนี่ก็บ่เซาฮ้อนเด้ อย่างนี่ถ้าบ่ใส่กระติบข้าวนี่มันสิแห้งครับ นี่เป็นภูมิปัญญาอีสานเฮา ต้องใส่ไว้ ใส่กระติบข้าวไว้นะครับ มาส่ายข้าว มื้อนี้ก็สิมีเฮ็ดหยังกินบุ การส่ายข้าว เฮาต้องเทใส่นี่ ส่ายข้าวเพื่อหยัง เพื่อว่าต้องให้ไอจากข้าวเหนียวเนี่ย ให้มันระเหยออกให้เบิด ถ้าไอจากข้าวเหนียวไม่ออก มันก็ทำให้ข้าวเหนียวเฮานี่แฉะ ข้าวเหนียวนี่เปียก ข้าวแฉะ มันก็กินบ่แซ่บ เวลาปั้นก็สิติดมือเฮานะ เฮาก็ต้องส่ายให้ไอน้ำ ไอจากข้าวเหนียวเนี่ยระเหยออก มันก็สิบ่แฉะ เฮาก็เก็บไว้ในนี่ ในกระติบข้าว เก็บใส่ในกระติบข้าวเฮา กินได้ทั้งวัน เพราะนั้นว่า มา ตามไปดู มาแล้วครับ นี่เฮาก็สุกแล้ว เฮาก็มาเทใส่นี่ครับ ปุ๊บ เทลงครับ การส่ายข้าวครับ ไอห่วยๆ เลย อันนี้เขาเรียกว่าหวดนะครับ หวด นี่ก็หวดเป็นแบบสมัยใหม่เด้ ถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นข้างล่าง นี่แนวฮองเป็นหมวด หวด หรือบางหมู่บ้านก็เรียกว่ามวย นี่บ้านหวด อันนี้สมัยใหม่แล้ว ง่าย เวลาส่ายข้าวคนเขาก็สลัดสลิด มันก็พลิกขึ้นมา ง่าย อันนี้ง่ายต่อการ แต่ว่าบ่ทนทาน คือสมัยก่อน สมัยก่อนที่ทำเอง มันสิแข็งแรง อันนี้บ่ค่อยทนทานปานใด อันนี้ใช้ในการ ทำจากไม้ไผ่เด้ เป็นการประยุกต์ให้มันง่าย ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เก็บไว้ก่อน อุปกรณ์ในการส่ายข้าวนี่ สมัยก่อนเป็นไม้คนด้ามเด้ ทำมาจากไม้ไผ่เด้ เหลา ปัจจุบันนี้เอานี่ใส่ไปก่อน <coughs> หาบ่เห็น การส่ายข้าวเฮาก็ต้องส่ายจังซี่เด้ครับ นี่ ไอมันจะระเหยออกเด้ ไอระเหยออกเพื่ออะไร เพื่อให้ข้าวเนี่ยมันจะได้ไม่จับไม่เปียกนะครับ มันจะไม่แฉะนะครับ เวลาเราส่ายข้าว สังเกตจากการไปซื้อนำร้านก๋วยเตี๋ยว เอ้ย บ่แม่นร้านก๋วยเตี๋ยว บัดใด ร้านส้มตำที่เขาเฮ็ดขายเนี่ย เขาบ่ได้ส่ายข้าวแบบนี้เด้ เขาหุงแบบนั้นเด้ นี่เขาหุงปุ๊บ เขาเทใส่กระติกเลย ใส่กระติกน้ำ เทใส่กระติก เขาปิดฝาเลย เมื่อปิดฝาแล้วปุ๊บ มันก็จะทำให้ข้าวแฉะ เวลาเฮาไปซื้อกินบ่แซ่บ เวลาเฮากินมันก็ติดมือเฮา ติดนั่นติดนี่ เหนียว นี่ อันนี้คือภูมิปัญญาของคนอีสานนะครับ นี่ เวลาเฮาส่ายข้าวนี่ เฮาไล่ไอออก ไอนี่ เห็นไหมนี่ ไอควันหุยๆ อยู่นี่ นี่คือไอมัน ไล่ไอออกนะครับ ไล่ไอน้ำออก เพื่อมันให้ออกสักครู่หนึ่ง เราก็เอาใส่กระติกข้าวไว้ เฮาก็ใส่ไว้ เป็นการภูมิปัญญาของคนอีสาน คนโบราณ ทำให้มันจะเก็บไว้ได้โดน โอ้ นี่ หอมมากเลย ข้าวใหม่ ข้าวใหม่เด้นี่ บ่แม่นข้าวเก่าเด้ ข้าวใหม่ นี่ข้าวใหม่ ปีนี้ละ สดๆ ร้อนๆ นี่ เพิ่งมานี่ เพิ่งแช่ประมาณ 6 โมงเช้านี่ แช่บ่เกินชั่วโมง มานึ่งได้เลยนี่ เราต้องเอาออก ให้มันออกนะครับ ไอให้มันออกนะครับ นี่ เราต้องทำนะครับ นี่ สังเกตว่าไอมันจะระเหยแล้ว ห่วยๆ แล้ว แจ่วบองก็มีเด้อ วันนี้นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ จ้ำบึ๊บเลยนี่ ของเขาดีจริง อ่อนนุ่ม อร่อย แซ่บ แต่ว่ามื้อนี้สิได้หยังกิน ติดตามเด้อ เนี่ย สังเกตว่าไอมันเริ่มน้อยลงแล้ว อย่าลืมเอาน้ำใส่มือเด้อ คันบ่เอาน้ำใส่มือมันสิติดมือเจ้าเด้อ นี่ เราต้องเอาน้ำใส่มือครับ เพื่อในการไล่ความร้อน ไล่ เป็นยังนี่ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนเลยครับนี่ ต้องเฮ็ดแบบนี้เลยครับ ทำไมต้องทำเป็นก้อน เพราะว่าง่ายต่อการเอาใส่กระติบข้าวนะครับ นี่ มันเซาฮ้อนแล้ว ที่กินได้เบิดมื้อเด้ กินเช้า เที่ยง เย็น ไปฮอดมื้อเช้าพุ้น กินคือเก่า บ่เบิด เสร็จแล้วก็เอาใส่นี่นะครับ นี่อุปกรณ์เนาะ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เลย อย่าลืมปิดฝานะครับ ถ้าบ่ปิดฝามันเซาฮ้อนครับ นี่ มีนี่พร้อม มีหูหิ้วพร้อม เสร็จ อ้าว ยังติดหม้ออยู่เลย นี่ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับผม โอ้ แซ่บ ทำเสร็จแล้วครับ เฮาก็เอาใส่กระติบแบบนี้ครับ ใส่กระติบข้าวแล้วก็ปิดฝาครับ บลึบไว้ครับ ไปห้อยไว้เด้อครับ บ่ห้อยไว้ มดสิขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ตอนเช้านี่ครับ ก็มาชมกันนึ่งข้าวสุกแล้ว บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้หยังกินนะครับ รอติดตามนะครับ จาก chaiyakit Family นะครับ บ๊ายบาย กรู